แบบเนี้ยยังไม่คลอดหรอกนะสนูน้อยข้าเนี่ยทำคลอดคนงานในเรือนเนี้ยมาหลายสิบคนแล้วเองกับลูกอ่ะจะต้องปลอดภัย
ขอบใจยายแช่มากนะจ๊ะที่ช่วยเหลือเรากับลูก
น้ำค่ำอ่ะยังไม่เดินข้าก็เลยไม่มั่นใจ
ข้าจะให้ลูกของแกลืมตาดูโลกไม่ได้นะองค์หญิงก็คงจะรับแกกับลูกของแกกลับไปอยู่ที่วังหลวง ข้าจะยอมให้แก ตายไปกับลูกของแก
กว่าจะคลอดอะก็ดึกดื่นหรือไม่ก็รุ่งเช้า
ข้าต้มยามาให้จะได้ออกลูกง่ายๆ
นายแม่
อย่าไปทำดีกับนางอัปลักษณ์นางอัปลักษณ์มันทำแจกันราคาแพงของข้าแตกจนป่นปี้
น้ำสมุนไพรของกุลา
อีแก่ช้อยอีโง่อีเพอ
ใจเย็นๆนะ เบ่งอีกนิดเบ่งอีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดนึง ยังไง เอาอีกหน่อย
โอ้ยอีแก่ช้อยทำแผนของข้าพังหมดจนนางองค์หญิงมันคลอดลูกออกมาจนได้
เฮ้ยนางสโหนน้อยคลอดลูกชายอุ้ยหน้าตาน่าเกลียดน่าชังมาก เอ็งได้ลูกชายนางสโหนน้อย